ฟังเขาจีบหญิงอยู่
ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่กับคนที่ประสบปัญหา
เรียกพีทหาพี่ดิเรียกพีทหาพี่ดิ
อยู่นี่ครับพี่แจ็ค
ใช่ครับ
ไอพีท
ต่อ
ไอ้ตุ่นมึงเอาตังค์ให้เขา5 ล้านเลยน้อง
ครับครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โรบินฮูด
ตุ่นยิ้มอะไรอะตุ่น
ชมพูดูแลเลยค่ะเรื่องนี้ เสมียนการเงิน
เอาไปเลยน้องเดี๋ยวพี่โอนเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเงินอยู่ที่พี่นี่แหละ
744ค่ะ
เหี้ยเอ้ย
ครับ
ป่าอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้มจบเลย
เพื่อนกูช่วงนี้แจกตังค์นะเนี่ย เมื่อกี้ก็ช่วย
อุ้มจบ
เหี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วงนี้เพื่อนกูมีแรงแล้วแบบ
จะเป็น
ดูนี่
ช่วยเหลือแบบซื้อแพ็คซื้อกล่องซ่อมรถช่วยผู้เล่นค่ะ
ขับรถอะไรกัน
ใช่ค่ะ
ฮะ
อีแตน
อย่าบอกนะ
มอไซค์บ้าง
อย่าบอกนะแจ็ค
เอาไทยคานไหมสักคันหนึ่ง
ผมขอตอบ
ไม่มีรถสีพอดีเลยค่ะ
ขอซื้อก็ได้นะคะ
ขอซื้อก็ได้นะคะ
แต่ว่าจะได้ไม่รู้สึกว่ามันได้มาฟรี
ไม่ได้เลยค่ะราคา
พอเรียก
หนูหาซื้อไทยคานไม่ได้
อุ้มจบเลยใช่ไหมครับที่ทีถามเมื่อกี้อยากฟังคำตอบ
แต่ถ้าขอราคาน่ารักก็น่ารัก
เฮ้ยเปลี่ยนรถไทยคานให้กูคันหนึ่งดิ
เพราะว่า
เอาโอนให้เขาดิ
ผมไม่รู้หรอกแต่ BYG จบหรือไม่แต่มันประกาศจบแล้วไงซึ่งมันเหลือ
ใครอะ
หนึ่ง
จากใครอะไอ้เหี้ย
ถ้าผมเล่นต่อถ้าผมยื้อต่อไปน้องผมโดน
เอาจากใครอะ
อุ้มผมไม่อุ้มไม่จบไม่ดีกว่าเหรอครับผมจะมายอมให้ตัวเองเสียทำไมอะครับถูกไหม ผมจะยอมให้ตัวเองเสียทำไม
ขอแบบ private แล้วกัน
ถ้าเกิด WYG ยังไม่จบอ่ะผมยืดต่อ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเขียนอักษรย่อ แก๊งตัวเลข2 หลักอย่างนี้ละกัน
มันก็ไม่ผิดมันก็ไม่ผิด
ย่อจนไม่รู้เลยครับ
ซีซีลอง
ตอนนี้นะ
อ๋อผมดูรถให้แล้วกันนะเดี๋ยวติดต่อไป
ที่เอาศพไปวางตรงนั้นเพราะว่าน้องผมได้ตัวหลุดไอ้แก่
ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวไปทำข่าวต่อได้เลยครับ
พวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนเลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะรวมตัวกันบวชให้สัก1 พรรษานะคะ
เรา
บวชได้เลย
ผมอ่ะ
ตัวน่ารักแบบนี้ตลอดไปก็พอแล้วครับ
มันก็บอกพี่ต้าลงมาพี่ต้าลงมาแล้วสภาดูคลิปดี
แจ็คเฟิร์นก็ทำตัวน่ารักนะช่วงเนี้ย
ผม พอ
พี่แจ็ค
ผมก็ทิ้งศพนั้นผมถือมาแล้วไอ้
จะคุยกับไอ้
แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาดึงไปเลยครับที่
มันรออยู่ข้างบน
ลองดูลองฟังที่ผม
เคลียร์ดิเคลียร์ออกแล้ว5 คนไง5สล็อตมีพวกเวทออกไปแล้ว5สล็อตละ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้คนที่มาช่วยเมฆทอยอะไรเงี้ย
ออกไปแล้วนี่ออกไปหมดแล้วพี่ที่ออกไปแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวเลยครับน่าจะ
ไม่ใช่ไอ้อีกคนนึงคือใครนะ
เทเลอร์
เทเลอร์
เคลียร์ออกให้หมดเลยเคลียร์ออกให้หมดเลย
ครับ
ก็เคลียร์สล็อตปุ๊บเดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์
กู
พี่แจ็คครับตอนเล่นกับเวเลนไทน์พี่แจ็คอุ้มไปกี่เคสแล้วครับ
แจ็คบอกมีเซอร์ไพรส์
ไม่เอาพี่หรอกเอ้ยเดี๋ยวเคลียร์เงินเรื่องเหรียญรอบนั้นกันดิเลขอะไร
เลข26ครับ ทั้งหมดนับมาได้43เคสครับ
เท่าไหร่
ฮัลโหลครับวันนี้คุยธุระอยู่ไหมครับ21
10
ไม่ครับ
คุยได้เลย
17,700,000ครับ
มาเอารถไปลองก็ได้ครับ
เอาละ
แล้วก็เงินไอ้เนี่ยครับพี่แจ็ค
ไป
ให้กัดยืม
ให้เจมเช็คก็ได้นะ
M1
เจมให้เจมไปผมส่งให้เจมแล้วผมส่งให้เจมแล้วไม่ต้องเช็คก็ได้
ไม่แบบมันจะได้เคลียร์ไปเลยไงครับเพราะว่ารถเขาก็ปรับมาแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
มันโอ้ผมอะไม่ผมไม่ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมไม่พูดหรอกแต่ว่าคือผมมาขับตามมาเคสสุดท้ายของผู้หญิงขับอะจำได้ไหม
เออผม
ของ
ไม่รู้เรื่องครับ
ชื่อผู้หญิงผมฟ้าครับที่เขาบอกว่าน้ำมันหมดอะน้ำมันหมดอะ
น้ำมันหมด
เนี่ยผมก็ขับตามมาปุ๊บเนี่ยเขาเพิ่งน้ำมันหมดตอน
จบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
ในมือเขาอะห่อ45 ทีอะปุ๊บเคสก็
นักจบโลเมืองเอฟเฮ้ย
เลย
อย่าบอกนะ
ใช่ใช่เนี่ย
ใช่ใช่ไหมเจ้าของ GTR 35สีเหลืองสีส้ม ใช่ใช่ไหมเนี่ย
เราก็ปรับก็ได้
เจ้าของ GTR 35สีส้ม
ไว้ให้ผมแก้ด้วยนะถ้างั้นอะ
ใช่เหรอ
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่คนเล่นคนไม่เต็มผมเข้าใจ
สบาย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 
ครับผม
ชิวๆครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันร้านเหมือนเดิมครับกันร้านใต้ดินอะไรเหมือนเดิม
แต่กูว่าคือ
ร้านด้วยนะร้านด้วยนะ
เฟอร์พี่
ว่าไง
เขาด่าผมไม่เขาด่าเราไม่เต็ม
เจอกันปกติ
เออ
เจอกันเจอกัน
อันนั้นปล่อยไอ้ถ้าอันนั้นปล่อยไว้ได้แต่ไอ้ที่
ไม่เขาด่าเมื่อกี้ไง
เอาเหรอเอา
เขาบอกว่าคนไม่เต็มอ่ะพี่อ่ะพี่ไม่เต็มพี่อ่ะไม่เต็ม
กูเกินกูเกินกูเกิน
ขึ้นมาเจออะไรไม่รู้นะแวะหน่อยพี่
พร้อมมาดิ
รอครับ
แวะหมดเชียร์ช่วงนี้เราไปทูโฮปทาวกูแวะหมด
ชื่อผิงครับ
กูแวะเพื่อนกูแวะหมด
โสดแบบ
ไม่โสดครับ
โอ้
<laughs> แวะหมดไอ้เหี้ยแวะหมดอ่ะ
ดูสล็อตก่อนดิว่าขาดไอ้เคลียร์ดิให้วีดูสล็อตแล้วเคลียร์เลย ก่อนไปกาลาดอะเคลียร์เลยว่ามีคนที่ต้องออกพี่ได้รู้
อะไรเพื่อนอะไรนะเราอยู่ร้านสองให้เครื่องให้เรืออะไรชวนรวยไอ้สัตว์
วันนี้มันใจดีแปลกๆนะเว้ย
638
กูว่ามันต้องมีอะไรที่ทำให้มัน happy เว้ยเชื่อผมปะมันผมว่ามันต้องมีอะไรที่ไอ้ทำให้ไอ้แจ็คมัน happy เว้ยสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ทุยเหี้ย
มันต้องมีอะไรเว้ยมันต้องมีอะไรเว้ยมันแปลกมากเว้ยอยู่
มีอาการอยู่ตัวเดียวพี่บอกแล้วเห็นปะทางเย็นอะมีอาการอยู่ตัวเดียว
รออะไรอะพี่
ขนาด
มีอาการอยู่ตัวเดียว
คุยจบแล้วนะเว้ยตั้งแต่ตอนนั้นคุยจบแล้วนะ
อืมมีอาการที่นี่มีอาการคนอื่นมาเล่นแล้วมันก็จบไงจบก็คือจบไงมันก็
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คนเมื่อกี้เดินมาเขาก็พูดดีนะคนเมื่อกี้
ไม่เป็นไรต่อ
เดียว
ดีพวกเดวอะเดวไม่ค่อยอะไรหรอกเดวเป็นหัวหน้าแก๊งไม่ค่อยอะไรหรอก
อ๋อคือคนนั้นคู่หัวหน้าเหรอ
ใช่ใช่
หัวหน้า
แต่ไอ้คนนั้นนะ
เซอร์อะไร
และไอ้คนนั้น
ก็สี่จักรพรรดิไง
สี่จักร
ไม่ใช่เดสี่อัญมณีตอนนี้ผมกำลังจะเป็นอัญมณีที่ห้าเอ็นเป็น Infinity Stone
ขาดเป็นหนึ่ง
ใช่ขาดเป็นหนึ่งคือผมนี่แหละ
ร่างผีบ้องไม่เว้ยผม
พี่เช็คดิน้อง
ผมว่าไม่ใช่เว้ย เชื่อผมว่าไม่ใช่เว้ยผมว่ามันต้องมีอะไรเว้ย
7คนครับ
แบบข่าวอะไรมันมาให้มันอ่ะแล้วมัน
เหลืออะไร
happy เว้ยเชื่อป่ะต้องมีสักเรื่องไม่งั้นมันไม่อารมณ์ดีขนาดนี้หรอก
เหลือ27ครับ
ไม่ใช่เว้ยไม่เกี่ยวเว้ย
รอบนี้เราเล่นน้อย
ปกติมันเป็นอย่างนี้ไหนแชท
ไม่อยู่เยอะนะครับซีน้ำท่วมครับแล้วก็มีไปต่างจังหวัด
ใช่เหรอ
ใช่ครับ คนหลักเราไม่อยู่ครับ ตอนแรกมี34สล็อตครับพี่แจ็ค
แล้วแก๊งกูอยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีโลโก้อยู่ไหนวะ อ๋อล่างสุด
ดูในนี้มันเห็นไม่ครบครับพี่แจ็คมันจะเห็นแค่29 คน
ในชีตเหรอใช่ไหม
ใช่ครับในชีตมันจะไม่ครบครับ
โอเคก็สบายก็สรุปเราขาดเท่าไหร่กี่สล็อตรวมสำรอง9ใช่ไหม
อัด8ครับ8สล็อต
อุ้ยสบายสบายรับคนได้สบายไอคนไหนเจอกันหล่ะนะ
แล้วใครรถกูไปเนี่ย
มากูได้
ใครรถกูไปเนี่ย เออ
มากู
เออเหรอ ได้
ไปดิแทงไป
เอ้า
ไม่มีรถเลย เออ
อ๋อ
สภาอยู่ปะ
เฮ้ยไอเอ้ยใครกัน อ๋อ เฮ้ย กูมีออกกูมีนี่นี่หว่าในกระดาษนี่หว่า ใช่เหรอน้องน้ำท่วมเหรอ
ย้ายสาวขึ้นนะน้อง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้จะมาหมด ได้ปะ
มา มีเหลี่ยมอยู่เขาไม่แบบคงไม่อยู่ไปง่าย
อืม
น่าจะไปปรับเข้าใจกับตัวเองก่อนละแล้วกลับมาพบกันอยู่ก่อนละ
ไม่แต่เขาแบบหัวหน้าแกเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเข้าใจมากนะเว้ยเอาจริงๆว่าถ้าเป็นผมผมเอานะเว้ย10 ล้านอะเฮีย แบบไม่ยอมเสีย ที่แกจะให้เขา10 ล้านตอนแรกอะ
อืม ช่วยไปเรามีเราก็ช่วยเขาไง
ไม่แต่แบบไม่ใช่แบบ
เราไม่เดือดร้อน
เว้ยเข้าใจป่ะเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาแบบเขาไม่เอา
ใจเขานี่แหละเพราะเขาเป็นผู้หญิงนี่แหละก็เลยแบบเออเรามีแล้วก็ช่วยเขามีน้อยเราก็ช่วยมีมากเราก็ช่วย ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยไง
จริงพี่อ่ะ
คุยไหน
ขอตังค์ครับพี่
ฮะ
แอปพีทมันบอกว่า
ไปแล้ว
กาลาดกับคุกไม่เคยได้ตังค์เลยมันขอพี่
โอ้โหเหี่ยวตังเกิน
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละพี่จ้าครับ
อะไรไม่มีเงินซื้อบัตรประกัน
1 ล้านครับ พี่กัดยืมไปครับ26ครับ มาต่อแถวรับตังค์มา ผมครับพี่จัก
ครับ
ครับผมครับผมครับผม
เฟิร์ส2เคสครับ691ครับเฟิร์ส2เคสครับ
ผมจดไปแล้วพี่ผมจดไปแล้ว
จบแล้วใช่ไหมครับ691ครับ
ฮัลโหลไม่ต่อคิวเหรอครับ
ใครชื่อคิว
อันนี้คือ
เบิกเลขอะไรครับ
691 691เนาะ
อันนี้คืออะไรอุ้มเอ๋อแล้วหรือว่าเราเอ๋อ
ครับ
123ครับ
เขาบอกว่าแก๊งเราจะมี2จุงอ่ะเพื่อนหลังจากเนี้ย จุงแรกคือจุงเกียร์จุงที่2คือจุงเกียร์เขาบอกอย่างเงี้ยเพื่อน
ใครวะจุงกิ
น่าจะแกเพื่อนจุงแรกจุงเกียร์
ครับ
แล้วก็448ครับ
เฮ้ยอันนี้มันไม่มาตีนี่หว่าไอ้นี่ใครเนี่ย
เคสตี้ใครแตก
มันไม่อยู่ตีเลยนี่หว่าเนี่ย
อยู่พี่โอเซนอยู่
โอเซนอยู่โอเซนอยู่
448ครับ
มันเปลี่ยนหัวพี่เปลี่ยนหัวแค่นี้แหละ
เลวินรอบที่แล้วเล่นวันเดียวแต่เอาไป2เลยเหรอ
ใช่ครับผมเอาไป2ครับก่อนไปต่างจังหวัด
เรียบร้อยครับ
นี่ก็
363ครับ6เคส
โอ้ยเลข9เยอะจัดอะ
คือ
สี่เท่าไหร่
6 แสน
64อะไรเลขอะไรนะ
363
มีตัง
ฮัลโหลเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเช่ารถประมูลไปล้านหนึ่ง
มันหักมากกัน
แต่กูได้มาแค่800,000
ไป
มึงมีมา
กูได้แค่800,000
เทสให้กูก่อนนะเทสมี
ไม่โคครับไม่โคครับ2เคส
เอาไหม
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพออะไรลงตัวกันล่ะเรามีล็อกเลิกตู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยจัดปาร์ตี้ดีกว่าทุกอาทิตย์ เรียกสาวมาเดี๋ยวให้จวนจัดสาวมาเนี่ยในห้องเนี่ย
มึง
ห้องปาร์ตี้เราห้องปาร์ตี้เราเนี่ยห้องปาร์ตี้เราเนี่ย
มีโตพงโตพูด้วยเฮียใครอยากแทงอ่ะ
มีไม้สวยเพื่อน
จะขอโตพูเขาด้วย
27
แต่สองรอบแม่งน่าจัดปาร์ตี้จัดเลย
27
เบื่อแทงหนูอยากแทงพูอะไรเงี้ย
โอ้โห
คืออะไรเนี่ยไอ้มี่อ่ะ
โอ้โห
อันนี้คืออะไร
ไอ้มี่มันแทงหมดอะพี่เห็นรูอะไรมันแทงหมดอะไอ้เนี่ย
รับตังค์เข้าใจรับตังค์เออนี่คืออะไรเราเออหรือว่าอุ้มเออ
อุ้มเอ๋อตั้งแต่วาเลนไทน์อ่ะ
อ้าวไอ้เฮียกูก็นึกว่ากู3เคสจะได้เงิน
29
สามเคสเฮียต้น
คนอื่นได้ตังค์อะรั่ว
ไอ้ของกูใช่ไหม638
พี่เฟิร์กไอพีมันน้อยใจมันบอกว่ามันเฝ้าโคกากาลามไม่ได้เงินไว้พี่
พีทมาอุ้มไหมล่ะพีทมาอุ้มไหมล่ะ
มันก็ไม่อุ้มไม่ล่ะเดี๋ยวให้เขาไป
วาเลนไทน์ผมได้เอ้ยพี่เฟิร์กวาเลนไทน์ผมได้เอ๋อหนึ่งนะผมเล่นคุกแต่ได้เอ๋อหนึ่งอ่ะ
โอเค
สุดจัด
ครับ715ครับ
เนี้ยเยอะเนี่ย5เคสเลยอ่ะ
707ครับนะ
story จบแล้วครับจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
พี่เฟิร์กพวกผมไปแก้มาแล้วนะพี่ไอ้เฮียไอ้ทากา4ตัวแพ้พวกผม3คนที่ตู้ไฟ
สวยน้องสวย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 
ผมไปแก้แล้วพี่ตันเอาจัดพี่ตันเอาจัด
พี่เอาไปโคตรเยอะถามซันดิ
เมโทรเลขอะไร
707พี่
ครับซันไม้6
3เคส3เคส
52 52 3เคสเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมโอนไม่ติดเลขแล้วนะ
707
เมโทรเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวรอชัวร์กันแล้วกัน
ใช่เหรอ
ไอ้นี่คนนี้เขามารอเขามารออะไรเนี่ยมาคุยกับแกปะ
เฮ้ยน้องรถเองยังหาไม่ได้เองเจ้าแจ๊มาน้องเฮ้ยเหรอ
ครับเลขอะไร
รถเองยังไงเนี่ยหนุ่ม เฮ้ย
พี่ซันไปรีของอะไรพี่
เฮ้ย ฟิตติน้องเองต้องไปหารถไป
เลขอะไรเลขอะไร
ฟิตอะ
เลข498เลย
พี่น้องผมอยู่ข้างบนอ่ะมันคูดาวหมดแล้ว
ฮะ อะไรวะน้องบอก
ตู้ไฟเมื่อกี้โคตรมันอ่ะ
เรียบร้อย
พูดว่าอะไรวะ
ผมตายเยอะจัดหัวผมแม่งอ่อนจัด
จบแล้วครับสกอร์45-1ครับ
จะได้คุยเรื่อง ใหม่ เออเดี๋ยวคุยเรื่องคนใหม่ดีกว่า
เอาตังค์วะเนี่ย
แต่ว่าเป็นพรุ่งนี้นะ
พี่ชาย
ตัด
โดน
มันเอาให้ตลอด
โดนโดนโดนนะโดนนะโดน
ทุกคนคาดหวังคาดหวังอดีแชทคาดหวังอดีกูรู้ทุกคนคาดหวัง
แบบเต็มร้อยเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวก็ชิน
ทุกคนคาดหวังไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะเจอล่ารอยยิ้มไม่สัตว์ก่อนนอนไอ้เหี้ย
ใครไม่เอาตังค์มาเอาตังค์นะ
เอาตังค์ครับมาเอาตังค์
เฮ้ยไอ้พีจะลืมให้
ไอ้เล่นเขา
ไอ้เงินไอ้นี่นะไอ้มาสเตอร์เชฟพกเท้านะ
ช่วยอยู่แล้วไง
864ครับ
มาสเตอร์เชฟพกเท้าเนี่ย
มาสเตอร์เชฟต้องไปเอาแยก
แต่มันต้อง
มาสเตอร์เชฟต้องไปเอาแยก
864ครับ864ครับ864ครับ10เคสครับ
ไม่เล่น
หลอกครับ2เคสครับ
ว่านะ